เลขเด็ดอาจารย์ไอติมลุ้นรวย 16 ธันวาคม 2567 พรุ่งนี้แล้วกับการประกาศผลรางวัลงวดวันที่ 16 ธันวาคม 2567 เชื่อว่าคอหวยทุกท่านต่างก็กำลังตามหาเลขเด็ดกันอยู่ ไม่ว่าจะเป็นจากเหล่าคนบันเทิง นักใบ้หวยชื่อดังต่างๆ วันนี้เราก็มีแนวทางจากอาจารย์ไอติมเรือนาคามาฝากคอหวยกันอีกเช่นเคยค่ะ ทั้งเลขเด่น เลขท้าย 2 ตัวและ 3 ตัว ซึ่งมีเลขดังนี้ เลขเด่น 1 เลขท้าย 2 ตัว 15 17 และ 19 เลขท้าย 3 ตัว 417 419 และ 517 อย่างไรก็ตามเลขดังกล่าวเป็นเพียงแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีเป็นเศรษฐีรับทรัพย์ปีใหม่กันทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ